สวัสดีนะครับผมประพันธ์ กันทแสงนะครับผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตสิบแปดภูเก็ตนะครับ ซึ่งมีพื้นที่รับผิดชอบในห้าจังหวัดอันดามันนะครับตั้งแต่ระนองพังงา ภูเก็ตแล้วก็กระบี่ตรังห้าจังหวัดรับผิดชอบนะครับในส่วนของการเตรียมความพร้อมของศูนย์ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเขตสิบแปดนะครับก็ได้ดำเนินการตามมาตรการของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ ในลักษณะเด่นที่ ดำเนินการเลยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปก็คือการ เตรียมความพร้อมช่วยพี่น้องประชาชนในการตรวจซ่อม ยานพาหนะนะครับที่จะเดินทาง พี่น้องที่จะเดินทางไปต่างจังหวัดในระยะทาง ที่ว่า ต้องใช้ระยะทางต้องใช้รถใช้ถนนก็ขอความร่วมมือนะครับให้ อย่าประมาทขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับในศูนย์ศูนย์ศูนย์ปภเขตสิบแปดเองก็มีบริการตรวจเช็ครถนะครับ ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับที่ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตสิบแปดพี่น้องประชาชนท่านใดที่จะเดินทางนะครับก็ไปเอารถไปตรวจเช็คได้นะครับนั่นคือประเด็นที่หนึ่งนะครับประเด็นที่สองเราก็มีการประชุมร่วมกับจังหวัดนะครับ มีการตรวจสอบข้อมูลการเกิดอุบัติเหตุแล้วก็มาประเมินผลเพื่อนำไปสู่มาตรการแก้ไขปัญหาในวันต่อไปนะครับทุกวันเก้าโมงนะครับก็จะประชุมกับศูนย์ร่วมของศูนย์ทางถนนจังหวัด อย่างต่อเนื่องนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเราจะเอาสถิติทั้งหมดของแต่ละจังหวัดหน้าที่ของศูนย์เขตก็คือต้องรวบรวมข้อมูลทั้งกลุ่มอันดามันที่เรารับผิดชอบนะครับแล้วก็ ถ้าตรงไหนมีจุด อุบัติเหตุใหญ่อุบัติเหตุขนาดหนักก็จะส่งกำลังหรือเครื่องจักรกลไปช่วยนะครับ ครับ ก็รณรงค์ปีนี้เนี่ยกำหนดในสามช่วงระยะนะครับระยะที่หนึ่งก็การรณรงค์รณรงค์เตรียมพร้อมก็คือ เริ่มตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงวันวันนี้วันนี้ก็เข้มข้นในการควบคุมนะครับหลังจากนี้ก็มีการประเมินผลเป็นสามระยะครับ จังหวัดภูเก็ตนะครับจากจากสถิติข้อมูลการเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเราก็อยู่ในพื้นที่ที่ว่าเกิดอุบัติเหตุในระดับค่อนข้างสูงนะครับเนื่องจากว่าเรามียานพาหนะ มีพี่น้องประชาชนนิยมเดินทางมาท่องเที่ยวนะครับเนื่องจากจังหวัดภูเก็ตเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ผ่านมาเนี่ยสถิติการเกิดอุบัติเหตุเนี่ยสูงนะครับสูงแต่ก็มีการรณรงค์อย่างต่อเนื่องใน บรรดาอำเภอต่างๆเนี่ยรู้สึกว่าเราจะมีพื้นที่สีแดงและสีส้มทั้งสามอำเภอนะครับ แต่จากการรณรงค์ในรอบ ข้อมูลย้อนหลังสามปีที่ผ่านมาเนี่ยสถิติการเกิดอุบัติเหตุก็ลดลงนะครับพี่น้องประชาชนที่เดินทางมาท่องเที่ยวภูเก็ตก็ ขับรถด้วยความระมัดระวังอย่าประมาทนะครับตรวจเช็คสภาพให้เรียบร้อยข้อที่สำคัญนะครับรักษาวินัยจราจรปฏิบัติตามกฎหมายถ้า ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับก็ อย่าขับรถนะครับด้วยความห่วงใยนะครับจากศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตสิบแปดครับ